โอเคนะครับมาลุ้นกันต่อเรียบร้อยบิตคอยน์ทะลุ สี่หมื่นเก้าพันห้าสิบ แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะบินไป ห้าหมื่นสองพัน ห้าหมื่นสามพัน ได้หรือเปล่าคืนนี้มาลุ้นด้วยกัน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 นะครับผม ด่านแรกก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับผมสำหรับบิตคอยน์นะครับบิตคอยน์คอยรักทุกตัว <coughs> ใครนินทาทุกตัวก็จะขึ้นนะครับเพื่อนๆ ไม่มีตัวไหนที่ไม่ขึ้นครับต้องไปทุกตัว เราต้องวิ่งหาตัวแดงๆครับตัวไหนแดงเราก็เข้าทันทีนะครับ โอ้โหนะครับ เรียบร้อยจะต้องไปแน่นอนนะครับผม ไม่มีอะไรมากครับผมไม่มีอะไรมากชิบะก็ไปนะครับไปทุกตัวนะครับดูนิดนึงนะครับนี่คือ time frame เอส สี่ นะครับ เอส สี่ แบบนี้มันจะต้องขึ้นไปจนต้องร้องขอชีวิต มันจะเป็นลักษณะสีเหลืองๆตัดแบบนี้ นะครับ โอเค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 เพิ่งตัดด้วยครับเพิ่งตัดมีแรงยกตรงนี้มีแรงยกตรงนี้แสดงว่ามียกตรงนี้เลื่อนตรงนี้ไปวางตรงนี้จัดไปครับผม ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับผม ต้องไปมันต้องไปนะครับมันต้องไป โอเคครับยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะครับผมตื่นเช้ามาน่าจะต้องกำไรกันเยอะแน่เลยนะครับผมตอนนี้ ยี่สิบสามจุดสี่แปด นนะครับบิตคอยน์ก็ได้ขึ้นมา test สี่หมื่นเก้าพัน แล้วนะครับก็ถ้าวนกลับมาก็น่าจะไม่หลุดตรงนี้ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้เป็นแนวต้านจนแล้วไม่ผ่านนะครับจนแล้วไม่ผ่านนะครับแต่รอบนี้ผ่านแล้วต้องผ่านให้พ้นนะครับเพราะว่าถ้าไม่พ้นโดนทุบแน่ครับผมนี่เดี๋ยวยึกยึกยักเดี๋ยวก็พรวดนะครับผมเดี๋ยวก็พรวดไปนะครับ ยึกยึกยักยักนะครับผม สุดยอดมากเลยครับยินดีกับทุกคนด้วยนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ โอเค ผมแวะมาดูเฉยๆครับที่ตัวที่คือมันขึ้นทุกตัววันนี้แต่ตัวที่เราพิเศษเราก็ต้องแอบดูหน่อยเหมือนชิวะชิวะเมื่อก่อนนะครับผมก็พยายามทำคลิปทุกๆวันนะครับเพราะว่าเราไปคับประคองให้มันห่างจากต้นทุนนะครับและแล้วพอมาถึงวันหนึ่งผมรู้สึกว่ามีอีกตัวหนึ่งที่สามารถแนวคิดเหมือนกับ อ่ามีโดสคอยแล้วก็ชิบะอินุข้อสองแนวคิดนี้ก็ไม่มีใครหาว่าผมบ้าเหมือนกันทุกคนอาจจะว่าทุกคนอื่นจะว่าคุณนะครับแต่หลายๆคนที่ผมเจอเขาบอกว่าเออมันไม่น่าลงทุนแล้วก็มีคอมเมนต์ถ้าคนทั่วโลกคิดว่าแบบไม่น่าลงทุนนั่นนั่นคือสิ่งที่ใช่แต่ถ้าเกิดคนไหนที่บอกว่า เอ ดี เอ ใช่เนี่ยนั่นแหละคนที่โลกทั้งโลกก็อาจจะพร้อมที่จะติดดอยก่อนแต่อาจจะไม่นานนะครับก็คือผมย้ำเสมอว่า เอ ดี เอ เป็นตัวที่พื้นฐานที่ดีมากๆแต่เมื่อไม่ถึงเวลามันก็ไม่ไปก็ธรรมดาดังนั้นแล้วเราหาเงินไปเข้าตัวอื่นก่อนดีกว่านะครับผม ลุ้นกันต่อไปครับลุ้นกันต่อไปครับผมสำหรับ Bitcoin นะครับขอให้ test อ่าและยืนให้ได้อย่าให้หลุดอยู่โซนนี้นะเพื่อนๆนะต้องหลุดมาเส้นนี้ต้องดึงดึงดึงขึ้นกลับไม่ได้ สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ จะต้องดึงขึ้นให้ได้นะเพื่อนนะดึงไปเลยนะทุบได้แต่ต้องดึงขึ้นให้ผ่านนะครับมีการเคลียร์ลงมาเพื่อแนวต้านตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะแนวต้านตรงนี้ต้องไม่หลุดนะครับเพื่อนๆต้องดึงขึ้นไปนะพูดให้รู้ฟังนะรู้ฟังนะรู้ฟังต้องขึ้นนะตรงนี้ไปเลยไป ไปตอนนี้ ยี่สิบสามจุดสี่เก้าห้าศูนย์ แล้วจะเปลี่ยนแท่งเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แล้วคุณต้องไปคุณจะลงมาทำไมแท่งนี้นะครับรอนะครับเดี๋ยวผมรอรอให้มันไปนะครับเดี๋ยวไม่เชื่อ พนันกันได้เลยครับแบบนี้นอกจากแทงขึ้นแทงลงแล้วพนันได้เลยว่าเดี๋ยวมันดึงขึ้นไปเดี๋ยวไม่เชื่อผมนะครับมันมันอยู่คือตรงเนี้ยจากแนวต้านกลายเป็นแนวรับตรงนี้ครับเพื่อนๆนะตรงนี้มันขึ้นไปครับไม่ผ่านลงกลับมาไม่ผ่านลงกลับมาแล้วก็หลอกล่อตรงนี้หลอกล่อแล้วก็ตรงนี้จะต้องไปนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าจริงหรือเปล่า โอเคโอเคไปครับไปเลยหน้าผมไม่แตกครับผมเดี๋ยวผมจะรีบวางก่อนแล้วก็ผมจะรีบลงคลิปนะครับให้รู้ว่าตัวเองแม่นมากครับผมไปเลยครับผมจากแนวต้าน ลงมาจะต้องกลายเป็นแนวรับต้านก็คือไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านแต่เมื่อผ่านได้เขาจะพรวดเพราะว่ามันมีพวก พวกคนที่คนที่รอแทงลงอยู่ทนเนี้ยเพราะคิดว่าเก่งจะแทงลงก่อนเดี๋ยวรอย่อตรงนี้นะครับแต่มันไม่ย่อหรอกครับผมมันจนหลายครั้งแล้วมันต้องไปนะครับผม ดูกันต่อนะครับดูกันต่อผมสี่หมื่นเก้าพันนะครับสะสมนะครับสะสมพลังงานอยู่นะครับเดี๋ยวผมแวะไปดูตัวอื่นก่อนนะครับ ตัวอื่นก็ขึ้นนะครับผมนะครับแวะไปดูตัวอื่นก่อน อ่า ตัวร้อนแรงวันนี้มีอะไรบ้างโอ้ ซูชิซูชิ ซูชิ เห็นมันก็ได้นี่พอศูนย์เยอะๆอ๋อไม่ใช่เป็น บี เอ็น บี ครับ C O T C O T I C O T I นะครับลองดูดิ C C O T I อ่าตัวอะไรครับเดี๋ยวดูน่าสนใจไหมอาชี อ๋ออาชี โอเค โอเคเขาเบรกไปแล้วไม่เป็นไรไม่สนใจครับแบบนี้ ค่อยว่ากันนะครับดูตัวของเราดีกว่าไปไหมครับ ไปสิครับผม บิตคอยน์ตามเฟรมเดือนนะครับ ตามเฟรมหนึ่งนาทีก่อนนะครับเพื่อนๆผมดูคำๆนั้นหนึ่งนาทีไม่ต้องเอามาตัดสินชีวิตนะครับแต่ผมคิดว่ามันต้องพรวดผมคาดการณ์มาแล้วจากแนวต้านก่อนหน้านี้นะครับจะต้องกลายเป็นแนวรับที่สำคัญให้ได้แล้วก็พุ่งถ้าหลุดอีกก็วนกลับมาที่เดิมอีกนะครับนิสัยเดิมๆไปเลยครับ ขออยากกินส้มก่อนนะครับ ไปบอกไปก็ไป ไปเลยลูกไม่ต้องรอ ไปเลย ยาวไปนั่นแน่แต่ไม่เป็นแจ้งเตือน ไปเลย เออไปเลย ไม่ต้องวนกลับมา ไปเถอะให้เอาไปแล้วไปเถอะไปเถอะ ไม่ต้องยกมือไหว้ไปเถอะไป ไม่ต้องก้มมายกมือไหว้ไป ก็บอกให้ไป คุณพูดไปสักเท่าไหร่ดีอ่ะเก้าพันหนึ่งร้อยสองร้อยก็ได้สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสองร้อยก็ได้แล้วคุณจะลงมาทำไมไปเลย เดี๋ยวผมรอนะครับ หน้าแตกแน่เลยถ้ามันลงมานะครับผม เร็วๆจะนอน ลงมาทำไมวะ ก็บอกให้ขึ้นไป เออนั่นแหละไปเลยกี่ครั้งแล้วคุณเบิ้ลอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้านาทีแล้วเบิ้ลอยู่ตรงนี้ อ๋อเดี๋ยวจะรอแท่งศูนย์จุดศูนย์ศูนย์นไปเถอะเออรู้แล้วว่าเกี่ยวอยู่ เออไป ไม่รู้ฟังเลย คลิปนานหรือยังกี่นาทีแล้วครับเดี๋ยวไม่มีคนดูครับมากไปก็ไม่มีคนดูน้อยไปก็ไม่มีคนดู ต้องหลอกล่อไอ้ภาพหน้าปกเหมือนหนังญี่ปุ่นนะครับแล้วคนจะชอบเข้ามาดูนะครับผม ไปเลย ขออนุญาตครับดูดส้มก่อน ไปเลย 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 สี่เก้าศูนย์หกหนึ่ง เตสที่แนวรับแนวต้าน นะครับไม่หลุดแล้วนะครับผมมีแรงบายสะสมแล้ว ไม่มีแรงเซลล์แล้วครับเพื่อนมีแรงบายสะสม เดี๋ยวต้องบินต้อง ต้องบินนะครับแต่บินได้มากน้อยแค่ไหนอาจจะรอข่าวก็ได้ โอเคเจ็ดสองแปดเจ็ดแล้วเรียบร้อยครับไปแล้วครับ เดี๋ยวพุ่งเพื่อนๆโอเคครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอเคครับไปแล้วครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม โอ้โหมือเลอะนะครับ ผมขอหยุดคลิปก่อนนะครับผมไปแล้วนะครับ พอแล้วแค่นี้ครับผมเอาแค่ กำๆนะครับผมโอเคครับไปแล้วครับผม